ข่าวข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับภารกิจนะ วันนี้เป็นภารกิจค้นหานะผู้ประสบภัยจากกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
อืม
ในตอนดึกของวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสถานการณ์ในช่วงเมื่อคืนจนถึงช่วงเช้าวันนี้นะฮะ ภารกิจที่ต้องดำเนินการร่วมค้นหาก็คือผู้ที่ยังในตอนนั้นนะฮะอยู่ยอดอยู่ที่
ครับ
ยี่สิบสาม ท่าน ยี่สิบสาม นายนะครับ ก็ตลอดวันก็มีข่าวคราวเยอะๆตรงนู้นตรงนี้นะฮะ เราไปอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ
ก็ ไปกันที่ท่านพลเรือเอกปกครองมนธาตุผลินนะครับโฆษกกองบัญชาการกองทัพเรือโฆษกกองทัพเรือนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับท่านพลเอกปกครองครับ
สวัสดีครับท่านโฆษกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอเอาอัปเดตยอดเลยก่อนดีกว่านะท่านโฆษกครับ
ครับ
เพราะว่าทั้งวันเนี่ยมีข่าวอะไรเยอะแล้วก็ confirm ไม่ confirm มา confirm ที่ท่านท่านท่านโฆษกตอนนี้ ภารกิจการค้นหาวันนี้มีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างครับ เชิญท่านครับ
ครับก็สรุปในเบื้องต้นก่อนนะครับวันนี้กองทัพเรือเองเนี่ยได้ดำเนินการค้นหาในบริเวณทางบริเวณตอนใต้นะครับที่เราตรวจพบแล้วก็ได้ช่วยเหลือกำลังพลไปเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็ได้มุ่งเน้นมาที่เส้นทางทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับโดยมีระยะห่างจากจุดที่เรือจมเนี่ยสี่สิบไมล์ทะเลนะครับ
ครับ ครับ
อืม
หรือก็ประมาณเกือบประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ
ครับ
ครับซึ่งวันนี้เราได้ใช้ระดมกำลังเรือทั้งหมดนะครับสี่ลำนะครับ
อืม
ครับ
ก็คือมีเรือกระบุรีเรือนราธิวาสนะครับเรือนเรศวรนะครับแล้วก็เรือสงขลาทั้งสี่ลำเลยนะครับ
อืม
รวมทั้งอากาศยานวันนี้เราก็ปูพรมกันแทบจะทุกพื้นที่เลยนะครับ
ครับ
มีอากาศยานจากกองทัพเรือเนี่ยเป็นเครื่องบินเนี่ยสามลำ
ครับ
นะครับเฮลิคอปเตอร์สี่ลำครับแล้วก็กองทัพอากาศสนับสนุนเครื่องบินสองลำแล้วก็เฮลิคอปเตอร์อีกหนึ่งลำครับ
อืม
อืม
ซึ่งวันนี้เราก็ได้ปูพรมแทบจะหากันในทุกพื้นที่เลยนะครับ
ครับ
ครับ
แต่แต่สุดท้ายแล้วสรุปยอดตอนนี้นะครับก็คือยอดผู้สูญหายครับปัจจุบันนะครับอยู่ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนายครับ
อ๋อ ยี่สิบ
อ๋อ
ครับแล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตเนี่ยทั้งหมดหกนายครับอันนี้คือยอดอัปเดตปัจจุบันครับ
สองท่าน ครับ อ๋อยี่สิบสอง
อืม
ท่านเนี่ยก็แปลว่าวันนี้สามารถจะเจออีกท่านหนึ่งเพิ่มเพิ่มเติมใช่ไหมครับ ท่านพลเรือเอกปกครองครับอืม
ครับครับปัจจุบันยอดตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสองครับผู้ที่ยังสูญหายอยู่นะครับ
อ๋อ ที่ที่บอกว่าเพิ่มเติมแล้วมีข่าวบอกว่าเป็นเป็นต้นเรือใช่ไหม อันอันอัน
อ่าไม่ไม่ใช่ต้นเรือครับในส่วนของต้นเรือเองเนี่ยเรายังเรายัง
ไม่ใช่ ครับ
อ๋อ
เอ่อยังยังสืบยังเอ่อยังสืบยังหาไม่เจอนะครับยังค้นหาอยู่ครับ
อืม ค้นค้นหาอยู่ครับ
อ๋อ ต้นเรือยังไม่เจอ
อ๋อ
เพราะมันมีข่าวลือเรื่องต้นเรือ คือนาวาตรีพลรัตน์ศิโรดมนะฮะ
ครับ
ครับ
เอ่อเดิมเดิมว่าถูกช่วยเหลือบนเรือสินค้าตามข่าวนั้นนะครับ
ใช่ใช่
อือฮึ
แต่จริงๆไม่ใช่ครับเป็นคนละคนละท่านกันครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคนละท่านกันนะ
อ๋ออ๋อแล้วแล้วมีข่าวอีกอันหนึ่งไหนๆก็จะได้เคลียร์กันบอกว่ามีไปเจอที่เกาะทะลุมีหลายคนมีผู้เสียชีวิตด้วยอันนั้นก็แสดงไม่จริงเหมือนกันใช่ไหมครับท่านครับ
อันนี้ยัง เรียนว่ายังไม่ยืนยันครับอย่างอย่างที่
อ๋อ
ทราบทราบกันนะครับในวันที่เรือ
ครับ
เรือสุโขทัยได้อับปางลงนะครับมีมีทั้งเรือสินค้าแล้วก็มีเรือประมงเนี่ยได้อับปางลมหลายหลายลำครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
ผู้ที่ มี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 หลายหลาย
ครับ
การค้นพบบางครั้งเรายังต้องพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่ครับว่าเอ๊ะ
อืม ใช่ใช่
อืม
ใช่กำลังพลของสุโขทัยหรือว่าเป็นลูกเรือประมงหรือลูกเรือสินค้าหรือเปล่าครับเลยต้อง
อ๋อ
อ๋อ
ใช้เวลานิดนึงครับครับ
ครับครับ
ครับ
ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ
เหมือนว่า ครับเหมือนวันก่อนที่พอไปเจอแล้วสิบสิบสิบคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนแปลว่าเป็นลูกเรืออนุภูมิเรือเรือสินค้าก็ก็ก็
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คล้ายๆต้องต้องตรวจสอบนะฮะท่าน
สภาพอากาศวันนี้เท่าที่ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับท่านโฆษก
วันนี้ฟ้าค่อนข้างเปิดครับทัศนวิสัยค่อนข้างดีครับอ่าแล้วแม้แต่คลื่นลมเองก็
อืม
ก็ลดลงเยอะนะครับทั้งคลื่นลม ความความสูงอะไรต่างซีเศษตอนนี้เหลือประมาณสามครับคลื่นเนี่ยเหลือประมาณ
ครับ
อืม
สองถึงสามเมตรแค่นั้นครับ
อ๋อก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะนะ
อืม
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
อ่าอ่าอ่า ก็ห่างไป สี่สิบ ไมล์ทะเลหรือประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรอืม
อืมอืม
วันก่อนที่เราเจอเมื่อวันที่ท่านผบทรแถลงก็บอกว่าจุดที่พบ ผู้เนี่ยถูกค้นพบก็ห่างประมาณ หกสิบ กิโลเมตรก็ไล่เลี่ยกันนะ
ก็จากจากเมื่อวานเมื่อวานผู้บัญชาการทหารทหารเรือที่แถลงคือเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
ครับ
ตอนเย็นใช่
ครับวันนี้เราก็เนื่องจากคลื่นลมที่เบาลงครับเพราะฉะนั้นระยะทางเลยขยับมาไม่เยอะครับขยับมาจากจุดเดิมประมาณสิบกิโลเมตรครับ
อืม อ๋อ อ๋อคือก็ไปอะคลื่นมันไหลช้าลงก็โดยการคำนวณก็น่าจะสโคปตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ อืมอืม
ถูกต้องครับ
นะครับ ครับครับครับ
ครับ คิดว่าอุปสรรคใหญ่ที่สุดตอนนี้ถ้าจะมีในการค้นหาคืออะไรครับ
เอ่อเอ่อต้องต้องเรียนว่าตอนนี้เนื่องจากว่า มันมันค่อนข้างเข้าไปสู่วันที่สามไปสู่เกือบวันที่สี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางของ
ใช่ใช่ อืม
เอ่อผู้ที่สูญหายอยู่เนี่ย เอ่อเราแม้ว่าเราจะกำหนดสโคปมาแล้วแต่ก็ไม่มั่นใจว่ายังอยู่ในพื้นที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ
อือฮึ
ครับก็เลยตอนนี้เราก็พยายามจะขยายพื้นที่เปิดกว้างเข้าไปโดยเราใช้
อืม
เครื่องบินลาดตระเวนเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าเขามีความรวดเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ
อืม ครับ
อือฮึ
ตอนนี้เราก็เลยระดมอากาศยานเป็นหลักในการค้นหาครับส่วน
ครับ
อืม
เรือเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเข้าไปช่วยเหลือครับโดยใช้อากาศยานเนี่ยเป็นตัวชี้เป้าหมายครับ
อืม
ครับ
ครับครับ
อืมกับทางทางกองทัพเรือทางศูนย์บริการได้ ได้มีแผนล่วงหน้าไหมฮะว่าท่านจะการค้นหาเนี่ยจะทำกันยาวนานแค่ไหนยังไงถึงจะยกเลิกถึงจะอะไรเนี่ยนะฮะประทานโทษต้องต้องถามนะฮะครับ
ก็ในในเบื้องต้นเราก็จะดำเนินการค้นหา จนกว่าจะได้ผู้สูญหายได้จำนวนมากที่สุด
ครับ
หรือจำนวนครบที่สุดนะครับเพราะว่า
อืม
ไม่ว่าจะ จะมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือจะเสียชีวิตแล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องนำพี่น้องเรากลับบ้านให้ได้ทุกคนครับ
อืม
อื
อืมต้องนำกลับบ้านทุกคนนะครับครับ
ม ครับ
ครับในส่วนที่พบมาแล้วแล้วก็ที่เสียชีวิตหกนายหกคนเนี่ยนะฮะ การพิสูจน์อัตลักษณ์เนี่ยยากไหมครับในพื้นที่นี้
ก็ก็มันการดำเนินการต้องดำเนินการหลายอย่างนะครับต้องมีคนมาชี้ตัว
ครับ
อือฮึ
ต้องเอาหน่วยแพทย์มาตรวจสอบรวมถึงญาติพี่น้องต่างๆต้องให้เขามาดูศพและให้เขายืนยันด้วยนะครับครับซึ่งตอนนี้
อ๋อ
ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหกนายนะครับ
ครับ
ก็ได้รับการยืนยันพิสูจน์อัตลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีใบรายชื่อเรียบร้อยหมดแล้วครับซึ่ง
อือฮึ
ทั้งหกนายนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะได้มีการลำเลียงศพนะครับไปที่
ครับ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับโดย
อืม
เครื่องบินของทางกองทัพอากาศนะครับ
ครับ
ว่าเนื่องจากว่า ผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นศพอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับก็จะนำไปประกอบพิธีร่วมกันครับ
อ๋อ
อ๋อที่ที่สัตหีบนะฮะที่ที่ตั้ง
อ๋อ
ใช่ครับ
ฐานทัพเรือนะครับท่านพลเรือตรีครับผมผมย้อนนิดหนึ่งท่านท่านท่านล่าสุดที่เจอวันนี้นะฮะ
ครับผม
เอ่อท่านท่านบาดเจ็บเยอะอะไรหรือเปล่าฮะท่านครับ
ก็ก็ที่ทราบก็คือมีแค่อาการอ่อนเพลียมากนะครับ
อืมอืม
อืม
หลังจากที่ได้รับน้ำรับอาหารและนอนพักผ่อนแล้วก็เป็นกลับเป็นเป็นปกติดีครับครับ
อ๋อเจอเจอท่านอยู่ลอยลอยลอยอยู่ในลอยคออยู่ในทะเลเหรอฮะหรือยังไงครับ
อ๋อ
เอ่อ ส่วนใหญ่ตอนนี้คือจะลอยคออยู่ในทะเลเกือบทั้งหมดนะครับที่เรา
อ๋ออ๋อ
ที่เราที่เรารับทราบมานะครับครับ
อ๋อแสดงว่าอย่างนี้ เราก็ก็ยังมีความหวังว่าท่านอื่นๆก็มีหวังที่จะปลอดภัยถูกไหมฮะท่านพลเรือเอกปกครองครับนะฮะเพราะว่า
ก็ก็เราก็คาดหวังเช่นนั้นครับถูกต้องครับ
อืมครับครับครับ
อืมครับ ส่วนเรื่องอื่นนี่ทางทางผบทรได้มอบหมายยังไงบ้างครับเรื่อง การตระเตรียมเรื่องการเอาละยังไม่ถามเรื่องการที่จะสอบสวนอย่างที่ท่านแถลงเมื่อวานนี้
ครับ
นะเรื่องความเรียบร้อยด้านอื่นๆท่านผบทรมอบหมายอะไรบ้างครับ
ครับหนึ่งตอนนี้คือต้องเตรียมการเกี่ยวเรื่องการที่เราจะดำเนินการในการกู้เรือหลวงสุโขทัยขึ้นมานะครับ
อ๋อ
อือฮึ
โดยท่านได้มอบหมายให้ทางพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนะครับผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะครับเป็น
ครับ
จัดจัดจัดคณะทำงานขึ้นมาเพื่อดำเนินการในการกู้กู้เรือหลวงสุโขทัยในคราวนี้นะครับซึ่งขณะนี้ เท่าที่ได้รับทราบมาก็คือ เรือหลวงบางระจันนะครับซึ่งในเรือหลวงบางระจันเนี่ยเขาจะมีเรือยานอากาศยานสำรวจนะครับ
อืม
ชื่อว่าเรียกว่าซีฟ็อกนะครับได้เดินทางไปที่บริเวณจุดที่เรือสุโขทัยได้อับปางลงแล้วครับเพื่อจะใช้ยานอากาศยานไร้คนขับเนี่ย
อืม อืม
ดำลงไปสำรวจใต้น้ำนะครับว่าบริเวณเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยลอยตัวอยู่ในลักษณะใดนะครับ
อืม อือฮึ
หรือถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องมีการเข้าไปพิสูจน์เพื่อเห็นว่ายังมี
อ๋อ
กำลังพลติดอยู่ภายในเรือหรือไม่อย่างไรด้วยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อ
ใช้ใช้โดรนใต้น้ำบุกใต้น้ำเลยใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ลักษณะคล้ายๆมันครับเป็นอากาศยานไร้คนขับครับแต่ก็คือมีกล้องติดอยู่ก็คือเข้าไป
อืม อ๋อ มีกล้องติดอยู่อืม
ใกล้บริเวณเรือแล้วก็จะดูจากผ่านกล้อง
อืม
ภายในอากาศยานเข้าไปครับ
อันนี้จะดำเนินการปฏิบัติการพรุ่งนี้เลยใช่ไหมหรือยังไงฮะ
อืม
ต้องคือตอนนี้เรือกำลังเดินทางไปเข้าพื้นที่นะครับแต่
อ๋อ
ข้อจำกัดของอากาศยานชนิดนี้ก็คือเกี่ยวเรื่องความแรงของกระแสลมเอ้กระแสลมและกระแสน้ำนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าคลื่นลมไม่แรงก็สามารถปฏิบัติการได้ครับต้องต้องอยู่ในการตัดสินใจของเรือหลวงบางระจันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะดำเนินการได้หรือไม่อย่างไรครับ
คือหลวงบางจันก็เดินทางจากไหนสัตหีบเหมือนกันเหรอฮะ
อืม
ใช่ครับตอนนี้ออกเดินทางไปแล้วครับ
อืมอืมอืมก็
ครับ
เอาละครับนี่ก็โดยภาพรวมๆนะส่วนเรื่องกรรมการสอบแล้วเดี๋ยวให้มัน
เดี๋ยวค่อยว่าอีกที
ให้มันค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะเป็น
ครับ
step step ไปนะครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ
ท่านท่านพลเอกปกครองมีอะไรจะฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั่วประเทศบ้างไหมครับ
ครับก็ก็คงในเบื้องต้นในในในนามของกองทัพเรือนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับสำหรับกำลังพลของเราที่ได้เสียชีวิตลงนะครับก็ไม่เฉพาะครอบครัวของ ผู้ที่เสียชีวิตครับกองทหารเรือทุกนายก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจมากับ ญาติพี่น้องหรือผู้ปกครองของผู้ที่เสียชีวิตนี้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วส่วนคนที่ยังเหลือนะครับก็ขอให้มั่นใจว่าทางกองทัพเรือเองเนี่ยก็จะดำเนินการอย่างดีที่สุดนะครับเพื่อจะนำพี่น้องของเรากลับบ้านให้ได้ครบทุกนายครับครับ
อืมครับ
ครับอ่าครับอ่าฝากขอบพระคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
ขอบพระคุณนะครับท่าน
พี่น้องทหารเรือทุกท่านทั้งที่ปฏิบัติภารกิจและก็ผู้ที่เราคาดหวังว่าท่านจะปลอดภัยด้วยนะครับท่านพลเอกปกครองครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
พลเรือเอกปกครองมนธาตุผลินนะฮะโฆษกกองทัพเรือนะครับ
ครับวันนี้ที่ท่านปกครองชี้แจงมาแล้ว คุณภาคภูมิกับผมได้ถามเนี่ยนะ
ครับ
คือมันตอนบ่ายๆนะ บ่ายสองบ่ายโมงเนี่ยก็มีข่าวลือแล้วก็ในโซเชียลก็โพสต์กัน
ครับ
พอประมาณนะคุณภาคภูมิ บอกว่า นาวาตรีพลรัตน์ศิโรดมนะ ที่เขาเรียกว่าต้นเรือพลับนะคุณพลับพลับที่มีการโพสต์ถึงนะ
ครับ
อันนี้ก็ซึ่งเป็นลูกชายของ อดีตบิ๊กฐานเรือท่านหนึ่งนะฮะ
อือฮึ
ก็บอกว่าพบแล้วต้นเรือพลับชื่อชื่อเล่นเนี่ยพลับนะ
ครับ
นาวาตรีพลรัตน์ศิโรดม เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นห้าสิบ
อือฮึ
แล้วก็ที่โพสต์กันมาก็คือที่เราได้อ่านกันในโซเชียลมีเดียนะคล้ายๆว่าตอนเกิดเหตุนะ คล้ายๆเป็นคนบัญชาการแล้วก็เสียสละมากเลย นะจนเป็นที่ชื่นชมชื่นชม ก็ต้นเรือเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นรองผู้บังคับการเรือ
ครับ
นะถ้าผู้บังคับการเรือจะยศนาวาโท
อือฮึ
นะฮะอย่างผบทรเนี่ยท่านเนี่ยท่าน
อดีตต้นเรือ
เออท่านท่าน
<laughs> อดีตอดีตผู้บัญชาผู้บัญชาการเรือ
ใช่ใช่
รัตนโกสินทร์นะ
อดีตเป็นอดีตผู้ผู้บังผู้บังคับการเรือ
ครับ
ผู้การเรือรัตนโกสินทร์สมัยท่านเป็นนาวาโท
ครับ
นี่แหละครับ ทีนี้ ก็หลายคนโอ้ดีใจมาก
ครับ
แต่ว่านี่แหละครับท่านปกครองเมื่อกี้ก็ชี้แจงแล้วนะครับ ที่พบวันนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับ
ครับครับ
ก็ ภาวนาแล้วครับให้พบให้ครบทุกคนเหลือกี่คนนะคุณภาคภูมิ
เหลือยี่สิบสองฮะวันนี้คืบหน้ามาหนึ่งท่านเท่านั้นนะคือคือวันนี้ข่าวมันเยอะมากนะครับและข่าวหนึ่งที่ผมถามท่านโฆษกไปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็คือมีข่าวเรื่องว่าไปเจอตามเกาะตามแก่งต่างๆคือที่ท่านบอกคืนนั้นน่ะพี่สำราญ
อืม อ่า อ่า
มีเรืออับปางหลายลำก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าไปเจอสิบคนใช่ไหมช่วยขึ้นมาแล้วเสียชีวิตหนึ่งคนสภาพอิดโรยบอกว่าอันนั้นก็เป็นเรือเรือเรือพาณิชย์นะชื่อเรืออนุภูมิ
ใช่ใช่ อ่า
ก็ก็อันนั้นก็เป็นชุดหนึ่งที่นั่นไปวันนี้ก็มีอย่างบอกว่ามีที่เกาะทะลุเขาเจอคนเสียชีวิตไปติดอยู่เนี่ยนะฮะ ถามถามท่านพลเอกปกครองเมื่อกี้ท่านก็บอกว่าต้องต้องต้องตรวจพิสูจน์ก่อนเนี่ยนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าพลเรือเอกพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการกองผู้บัญชาการ ทัพเรือภาคที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็พูดถึงกระแสข่าว บอกว่ายืนยันว่าที่เกาะทะลุอำเภอบางสะพานน้อยเนี่ยนะฮะมีการตรวจสอบข้อมูลส่งเรือเข้าไปตรวจสอบยืนยันไม่พบผู้เสียชีวิตนะ แล้วก็ขอแจ้งให้ทราบว่าได้ให้ฟังจากที่ศูนย์ประสานความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยเท่านั้นนะครับเพราะว่าทุกคนก็ช่วยพยายามค้นหาแล้วก็บางทีก็มีข่าวไปเยอะก็ตรงนั้นนะครับ ทีนี้นะฮะพี่สำราญ วันนี้นะฮะมีข่าวที่ก็เป็นกำลังใจนะฮะกับกำลังพลทุกท่าน เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
อืม ครับ
ทรงพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ
อ๋อฮะ
และรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีจำนวนสิบเจ็ดนายนะครับ โดยมีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นผู้แทนพระองค์นำสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ จากเรือหลวงสุโขทัยอับปางก็นับเป็นพระมหากรุณาคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้กับกองทัพเรือและกำลังพลเนี่ยนะครับขณะเดียวกันผู้เสียชีวิตนะก็อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ทั้งหมดทั้งหกท่านเนี่ยนะครับพรุ่งนี้อย่างท่านโฆษกพลเรือปกครองเขาบอกว่าก็จะ มีการเดินทางโดยใช้เครื่องบินกองทัพอากาศที่เป็นกำลังสนับสนุนกองทัพเรือไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
รับท่านไปที่ กองบัญชาการที่สัตหีบนะครับที่ที่ที่กองเรือฐานทัพเรือที่สัตหีบนะครับเพื่อจะทำพิธีร่วมกันนะครับ
ใช่ใช่ ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็พูดที่เชียงรายนะ
ครับ
ก็ได้แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่าได้สั่งการทุกวันเลยนะตั้งแต่เกิดเหตุมา เมื่อวันที่ยี่สิบก็ได้สั่ง ให้รายงานส่งชื่อส่งอะไรมาให้ดูแลครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิต ดูแลเรื่องการเยียวยานายกก็สั่งหมดทุกวันเลยนะครับ วันนี้ก็ทราบว่ามีการพบผู้สูญหายเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พบผู้สูญเสียชีวิตด้วยก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว ทุกคนก็ต้องระมัดระวังให้มาก ที่สุดในการจัดการนะ ท่านนายกก็บอกว่าบางเห็นบางส่วนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเยอะแยะไปหมด นะนี่เหตุการณ์คนเสียชีวิตนะไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาซ้ำเติมไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาพูดจาให้ ร้ายเสียหายนี่แหละประเทศไทยไทยเป็นอย่างนี้เพราะอะไร คุณภาคภูมิ
ครับ
เพราะอะไร
<chuckles>
<laughs> นายกก็ถามนะครับ
อือฮึ
ก็จริงๆก็มันมีแง่มุมที่อาจจะต้องมาถอดบทเรียนนะแต่ว่านาทีที่จะถอดบทเรียนกันเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ
ขอให้มันผ่านเรื่อง
ผ่านนี้ไปนิดหนึ่ง
ผ่านไปแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
ที่จริงมันก็มีคำถามหลายคำถามผมก็มีคำถามเหมือนกันแต่ว่า
อ่า
หลายคนก็บางคนก็เจอท่านโฆษกอยู่หลายครั้งนี่คุณภาคภูมิทำไมไม่ถามมันมันขอสักช่วงเวลานะ
แล้วช่วงเวลาก็เขาเรียกก็กาลเทศะนิดหนึ่งนะ
สักช่วง ครับ
คือมีอะไรท่านก็พยายามชี้แจงข้อเท็จจริงอยู่แล้ว
อ่ะ ครับ เอ่อเรื่องนี้นะฮะทางกรรมาธิการทหารก็ก็เตรียมจะเรียกพลเอกประยุทธ์นะ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ แล้วก็ ผู้บัญชาการทหารเรือ นะฮะไปไป ให้ข้อมูลนะครับก็หลายๆคำถามก็มีอยู่นะครับก็
พรุ่งนี้เนี่ยเผลอๆจะมี ญัตติด่วนกระทู้ถามด้วยวาจาหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เพราะเป็นวัน
ฮะ
ที่จะเสนอด้วยวาจาได้นะครับ
ใช่ ใช่
ครับแต่ว่าถ้าถ้านั้นก็ยังมีมีมีพลเอกชัยชาญช้างมงคลไปช่วยตอบอยู่ได้นะพี่สำราญนะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ท่านก็ไปที่ไปฟังบรรยายสรุปด้วยนะฮะแล้วก็ไปดูเรื่องของปฏิบัติการนะครับก็ไปพูดคุยมีทั้งท่านพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผบทรนะ
อืม อ่า
ท่านเสเมื่อวานที่นั่งแถลงกับท่านผบทรเนี่ยนะก็คือพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์นะเสนาธิการทหารเรือ
ใช่ อืม
นายทหารระดับสูงแล้วก็ พลเรือเอกปกครองมนธาตุผลินด้วยนะครับ โฆษกทบด้วยนะครับไป
ครับ
บรรยายสรุปกันที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือกองบัญชาการกองทัพเรือที่พระราชวังเดิมนะครับก็ ก็คงมีข้อมูลพอสมควรถ้าพรุ่งนี้มีการถามกันในสภาก็น่าจะตอบได้เยอะอยู่พี่สำราญ
ข้อมูลในอดีตนิดหนึ่งนะพูดถึงว่าเรือหลวงที่
ครับ
โดนถล่มหรือจมไปโดยเหตุการณ์ต่างๆมันก็เคยมีนะ
ครับ
นะคุณภาคภูมิคุณป๋องอาจจะรายงานไปแล้วเมื่อวันจันทร์นะฮะหรือยังไงก็ไม่ทราบ
ยังยังยัง
นะก็ถ้าย้อนความกันเร็วๆนะที่เราจำกันได้นะอย่าง เรือหลวงธนบุรีคุณภาคภูมิ
ครับ
จมในยุทธวียุทธนาวีเกาะช้างจำได้
โอ้โหนู่นตั้งแต่นู่นเลยเนาะ
เออนี่นะก็ถูกกองเรือฝรั่งเศสยิงนะ
ครับครับ ครับ
จนจมลงเลยนะนั่นเกิดขึ้นมาปีสองสี่แปดสี่
อืม
ในช่วงที่มันอะไรกรณีพิพาทอินโดจีนนะ
ครับ
แล้วก็เป็นยุทธยุทธนาวีครั้งแรกและครั้งเดียวของกองทัพเรือไทยนะ
ใช่ ครับ
อีกลำหนึ่งคือ เรือหลวงสมุย ถูกจม นะตอนนั้นก็เริ่มสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองนะ
ครับ
ก็ดำเนินดำเนินการกันอยู่นะ เรือดำน้ำของอเมริกาก็ นี่แหละครับถล่มเรือ หลวงสมุยขณะที่จะ จะเดินทางไปรับน้ำมันจากสิงคโปร์ แล้วก็ถูกยิงจมลงนะอันนั้นก็เป็นช่วง คือตอนนั้นญี่ปุ่นก็มาบุกเราใช่ไหม
ครับยกพลขึ้นบกอะไรเนี่ยนะ
ยกพลขึ้นบกอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็เรือหลวงศรีอยุธยานะครับถูกจมลงในเหตุการณ์กบฏแมนฮัตตัน
ครับ อ๋อ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง
อันอันนี้
อันนี้เป็นการเมืองภายใน
<laughs> ครับ
คือทัพเรือกับทัพอากาศเนี่ย คือจะล้มจอมพลปพิบูลสงครามนะนะ
ไปเปิดไปเปิดในเรือแมนฮัตตันใช่ไหมไปไปรับเรือเนี่ย
ใช่จอมพลปต้องกระโดด
อยู่บนเรือ
เพ่นลงจากเรือเลยนี่
<laughs> ครับ
ก็เป็นสามครั้งแล้วก็มาครั้งนี้แหละครับครั้งที่สี่
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องของสภาพอากาศดินฟ้าอากาศด้วยแล้วก็ มีเหตุปัจจัยอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะฮะ
ครับ แต่ตอนตอนพลตอนจอมพลปนี่ไม่สำเร็จนะตกลงเป็นกบฏแมนฮัตตันใช่ไหมเขาเรียก
เป็นกบฏ
<laughs> ตกลงขนาดนั้นแล้วก็ไม่สำเร็จนะ
คือถ้าปฏิวัติยึดอำนาจไม่สำเร็จเนี่ยเขาเรียกกบฏ
โอ้ย
<laughs> กบฏแมนฮัตตัน
นี่ถ้าใครอยากอ่านแบบมีสีสันนะผมจำเรื่องไม่ได้ทุนคุณวิน วินเรียววาริน
วิน วินเลียววารินเนี่ย เขาเรียก
ดับ
double ซีไร
คนแรกใช่ไหม Double Zero คนแรกตอนหลังมีหลายคน Double Zero เนี่ย
คุณชาติอยู่คนแรก
คุณชาติอ่าใช่ใช่คุณชาติได้เรื่องเรื่องจนตรอกแล้วมาเรื่องเวลา
ชาติกอบจิตติ
ถูกไหมถูกไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เรื่อง
คุณคุณชาติ
เรื่องไอ้ฟักอะเรื่องอะไรอะ คำพิพากษาก่อน
อะไรนะ การพิพากษาแล้วก็มาเรื่องเวลา
เออ
อ่าอ่าอ่าปั้นหมาบ้านี่ไม่ได้เซไลนะ
ส่วน ส่วนคุณวินเลียววาลินนี่ได้สองรางวัลนี่
ครับ
double ซีไรต์นี่
อ่าอันนั้นบนไอ้ไอ้
ประชาธิปไตยบนเส้นขนาน
ประชาธิปไตยบนเส้นขนานนี่
กับเรื่องหลังเรื่องอะไร
เนี่ยเนี่ยผมจำไม่ได้
<laughs> เออ
ประชาธิปไตยบนเส้นขนานเนี่ยแหละที่มีฉากเนี่ยฉากบทแมนฮัตตัน
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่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 
คุณวินเนี่ยเขียนเกร็ดประวัติศาสตร์เนี่ยน่าอ่านมากนะ
โอ้มาเขียนเป็นนิยาย
อันนี้ผมไม่ได้อ่าน เฟซบุ๊ก คุณวินนานแล้วกลับไปขออ่านหน่อย
นานแล้วใช่ไหมเออนี่นะ